เกิดเรื่องแง่แล้วครับพี่น้อง ผมโพสต์ไปประมาณ ห้านาทีครับ เกิดเรื่องแง่อีกแล้ว คือ นั่งยักษ์ครับ มาคอมเมนต์ผมบอกว่าจะรับชาหรือกาแฟ เพิ่นสะอันเพิ่นเมนผมมาว่า
อยากกินชาเขียว
อยากกินชาเขียวร้อนพะนะผมเลย ผมก็เลยต้องเอาไปให้ เดี๋ยวเขาข้าเขาสิบีบคอแล้วเขาสิเอาฟรีไปเสี่ยง เพราะฉะนั้นมื้อนี้เราก็ต้อง รับหน้าที่ภารกิจนี้โดยการที่ต้องเอาชาเขียวร้อนไปส่งฮอดเต็นท์นางยักษ์ครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เรามาถารับออเดอร์ โดยการที่แบบ ปกติไปสตีกินง่ายๆไปสตี ฝากกินง่ายๆครับ ได้แล้วครับชาเขียวร้อน นั่งยักษ์กินหยังกินบานอยู่บอก อันนี้เนี่ย น้ำตาลขาว น้ำตาลทราย ปกติเอาน้ำตาลน้ำตาลขาว
อืม
นั่งยักษ์เพื่อเรากินหวาน ไปกันเลยครับ ไป เอาหอมเดี๋ยวเลยครับ พี่น้องตอนนี้เราก็สิเดินทางไปหลังเวทีโดยการที่เอาชาเขียวไปฝากนั่งยักษ์ครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวผมครับมาฮอดแล้วออเดอร์นี้ครับเบิ้งเดี๋ยวไปส่งของผู้ใด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่จุ่มนั่นคือจุ่มยังไงคือถือตะกล่องไปทาง แก้วพันหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว
แก้วละพันหนึ่ง
อุ้ยขอบคุณค่ะ
พอเลยครับ พี่น้องครับ
ค่ะภัยมานี
ออเดอร์แบบนี้ออเดอร์แบบอ่า
ขอบคุณแก๊ปนะคะ
คอมเมนต์ออเดอร์กันบ่
ขอบคุณแก๊ปนะคะ
บ่ว่าจะทักหาเขาได้ว่าออเดอร์แบบโดยการที่คอมเมนต์คอมเมนต์ในโพสต์
อันน่ะคอมเมนต์ได้วนพร้อมได้ว่าเหียไพ่มานี่อยากอยากกินชาเขียว
เขาบอกว่าสิรับกาแฟได้ชาเพิ่นก็ชาเขียวมาอยากอยากกินชาเขียว
เอาคอนเทนต์ไผ่คอนเทนต์ไผ่
<laughs> มันติดนักอยาก
ป้า ป้าโจ้กันคุณจ่ายตังค์กัน
มันติดนักอยาก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้ อุ้ยไม่เป็นไร
อะไร
เฮ้ยอันนี้ของหมิว
ไม่อะไร
ชาเขียว
อะไร มันออเดอร์เขาแรกบอกว่า
อันคอนเทนต์ยังก่อน
มันเป็นแบบว่ารับชาหรือกาแฟดีครับ
เออ เออ
ตามหลัก
รับชาหรือกาแฟดีครับแล้วยักไปเมนว่างไหน
ขอชาเขียวร้อนหนึ่งแก้ว นี่ครับพี่น้องภารกิจมื้อนี้สำเร็จแล้วก็คือเอาชาเขียวมาส่งนางยักษ์ นางยักษ์กินชาเขียวด้วยพี่น้องจื้อไว้ชาเขียวฮ้อน
ชาเขียวร้อน
ชาเขียวฮ้อนเท่านั้น
กินเย็นบ่ได้เด้
เออกินเดี๋ยวบ่ได้เสียงเพิ่น
เบิดไว้
แหบเบิดไว้แต่นายแหบ
เสียงเบิดไว้เป็นอะไรต้องถามปอมแปมเด้อปอมแปมรับบทมือเอื่อยบ่อยู่ปอมแปมไปใส่
ไปใส่คือวางสั่น
ต้องถาม เอาวันที่วันที่หมิวไม่อยู่ไงวันที่ยักษ์ไม่อยู่อะปอมแปม้ร้องเพลงแทนพี่
โอ เอ
ลงมาปุ๊บโทรหาเอี่ยทันทีแล้วข่อยเข้าใจแล้วว่าเป็นหยังเสียงเจ้าคือเบิด
เออ มันพอเป็นกระเสียงแหบเสียงเบิดพ่อกันนั่งยักษ์คือผู้ใดมาเล่นเสียงเบิดเสียงแหบเลย
เบิดเบิดเพราะว่ามันอยู่หัว หัวไหล
ไปแล้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณคร
ภารกิจสำเร็จเรียบร้อย
ยังยังยุคใหม่กินกาแฟ
ับ
ยังยุคเก่านี่
อัน